สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็มีเรื่อง อยากจะคุยหลายเรื่องบอลไทยในก็อีก สองสาม วันนะครับ แต่ว่า เอาต่อจากคลิปที่แล้วที่ลีมีพูดถึงคู่หยุดโลกตะวันฉายนะครับ กับ โจณัฐวุฒินะฮะ ตอนนี้ดังเป็นพลุแตกครับสำหรับโจณัฐวุฒิไม่ได้ใส่เกลือ แล้วก็เรืองเวทรองณัฐวุฒินะครับแหมบุกนี้ไม่น่าเล่นเลย เอาเป็นว่าเรานะครับได้รู้จักกับโจณัฐวุฒิ ไปพร้อมๆกันเลยหมิงสำหรับคนที่ มองห่างๆอย่างห่วงๆแต่ตอนนี้เขาดังมากแล้วก็ก่อนหน้านี้คนก็รู้จักกันเยอะนะฮะ เรามาดูกันว่าเส้นทางของเขาเป็นอย่างไรสื่อเนี่ยเอาสั้นๆย่อๆก็แล้วกันนะครับ จากนักมวยโนเนมนะฮะคุณโจเนี่ยณัฐวุฒินะครับ เขาบอกว่าตอนกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเขาก็ชกมวยตามเวทีทหารรายการถ่ายทอดสดนะครับเป็นมวยฝีมือนะครับแต่ไม่ประสบความสำเร็จรายได้ก็ ไม่พอที่จะเลี้ยงชีวิตก็ตัดสินใจหันหลังให้วงการมวยไปอยู่เกาะพะงันเกาะสมุยนะฮะก็ตอนนั้นทำงานร้านอาหารโรงอาหารนะครับ แล้วก็ เขาบอกหมดไฟในการชกมวยแล้ว ทำไปทำมาครับมีคนชวนไปอยู่อเมริกานะฮะ คุณโจณัฐวุฒิบอกว่าแม่ ก็ไปตายเอาดาบหน้าแล้วกันภาษาอังกฤษก็ snake snake fish fish นะครับ ก็ได้รู้จักกับอดีตนักมวยขุนพลเดชคำภู ก็ ไปตายขุดทองที่แอตแลนตานะครับเมืองที่เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมหนึ่งเก้าเก้าหกนะฮะ ใช้ชีวิตนั้น ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยสี่ห้าปีนะฮะตั้งแต่พนักงานทำความสะอาดล้างจานเตรียมของในครัวนะครับ นะแล้วก็สุดท้ายครับ จาก รัฐโคราโคโลราโดไปสู่แอตแลนตานะครับ ก็มีพี่ขุนพลเนี่ยชวนแกพออยู่แอตแลนตา นะฮะโจก็ เข้ามาเป็นเทรนเนอร์สอน ฟิตเนสมวยไทย แล้วก็ ออกกำลังกายเล่นเวทให้กับผู้มาเรียนตอนนั้นก็ไม่ได้คิดจะชกมวยนะครับแต่บังเอิญมวยรายการ Lion Fight นะครับซึ่งเป็นรายการใหญ่ในอเมริกาเนี่ยเขาขาดนักมวยนะครับติดต่อมาทางคุณขุนพล ก็เลยขึ้นชกก็บอกว่ามีเวลาเตรียมตัวแค่สิบวันนะฮะเจอนักมวยบราซิลนะเอาชนะมาได้นะครับ ก็ติดใจครับไฟที่สองเขาติดต่อมาอีกรู้ล่วงหน้ายี่สิบสี่ชั่วโมงลดน้ำหนักสิบปอนด์นะครับ แล้วก็เดินทางไปชกที่คอนเนตทิคัตนะฮะอยู่ตรงไหนของอเมริกาหลีมิงก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยไปนะฮะ ก็ชกกับชอนคาร์นี่ชาวแคนาเดียนนะครับเป็นคู่เอกก็ชนะได้หลังจากนั้นครับ สองแชมป์สองไฟเปลี่ยนชีวิตมีโอกาสชิงแชมป์โลกของรายการ Lion Fight รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ก็ทำได้สำเร็จคว้าแชมป์ แล้วก็ป้องกันแชมป์ได้ต่อเนื่องหกครั้งครับนะฮะ ทีนี้เข้ามามวยวันแชมเปี้ยนชิพเซ็นสัญญาเมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับประมาณ หกเจ็ด ปีนะฮะก็โลดแล่นอยู่ใน การแข่งขันก็มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับนะฮะ มีเงินรางวัลหนึ่งล้านเหรียญสหรัฐอเมริกานะฮะโอ้เหลือเชื่อครับจากคนที่เคยคิดจะหันหลังให้วงการมวยแล้วก็อายุก็มากด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นที่รู้จักกันดีครับอายุสามสิบสี่ปีแล้วแต่ดูแลสุขภาพร่างกายอย่างยอดเยี่ยมนะครับคุณโจนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ เล่นกีตาร์นะฮะชอบเพลงเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมนะฮะไม่ใช่สิอย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้นนะฮะ คุณโจเนี่ยที่ดังใน วันเสาร์ที่เจ็ดตุลานะครับ เมื่อปีที่แล้วนะเขาชกกับตะวันฉายแบบคิกบ็อกซิ่งสามยกแพ้คะแนนไปนะกลับมาแก้ตัวครั้งนี้เนี่ยโอ้โหก็แพ้ ถ้าภาษามวยเขาเรียกไม่เอกฉันท์เพราะให้ชนะสองเสมอหนึ่งนะก็เป็น ที่มวยวันเขาเรียก แพ้ด้วยเสียงข้างมาก นะครับ ก็ เบื้องหลัง การชกนี่ก็ทราบกันไปแล้วนะฮะแต่ว่ามีช่อง YouTube ตามแม่มาบาย เปรมสุดาเนี่ยโอ้โหดีหมิงเข้าไปดูนี่เขาพูดได้ดีมากนะครับใครจะเข้าไปดูก็เชิญได้ก็ประมาณว่านะครับ ก็พูดถึง การพ่ายแพ้ให้กับ ตะวันฉายโดยมีเสียงโห่เนี่ย นะครับโจบอกว่า นะความคิดใครความคิดมันแล้วก็ผู้มีอำนาจสูงสุดในการชกก็คือกรรมการ ส่วนเสียงโห่เนี่ยผมว่าไม่ควรไปโห่น้องนะฮะเพราะว่าน้องกันอ่าน้องกันนี่คือชื่อเล่นของตะวันฉายเนี่ยเขาก็มาเต็มที่แล้วน่าจะให้กำลังใจน้องเขาผมก็เป็นแฟนคลับเขาคนหนึ่งตามมาหลายปีแล้วก็ยังชื่นชอบเขาเหมือนเดิม มาชกกันก็ใส่เต็มที่เขาเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่เราชื่นชอบเหมือนที่ผมชอบเวนรูนี่นะฮะนี่ แล้วก็ พูดถึงคำสัมภาษณ์ของบอสชาตรีว่าจะมี rematch นะครับโจก็บอกว่าเป็นความฝันของนักมวยทุกคนครับคือการชิงแชมป์โลกถ้าให้ผมชิงแชมป์ผมก็พร้อมเสมอตอนนี้ร่างกายมองว่าชกห้ายกได้สบายๆนะครับ นะฮะสุดท้ายนี่โจเขาก็พูดแบบ อาจจะน้ำเสียงสำเนียง อังกฤษไปอยู่ที่นั่นนานก็อาจจะฟังฟังแล้วบางคนหมั่นไส้นะครับจะไปหมั่นไส้ก็นะเพราะลิ้นเขาแข็งละเขาพูดภาษาอังกฤษก็เขาบอกขอบคุณแฟนมวยที่มาให้กำลังใจสุดท้ายบอกถึงตะวันฉายว่าน้องเก่งมากๆแข็งแรงมากๆสมกับเป็นแชมป์นะครับผมคิดแบบนี้มาเสมอแล้วมันก็พิสูจน์ว่าน้องเก่งจริงๆสมกับเป็นแชมป์ไม่มีข้อครหาใดๆทั้งสิ้น สุดยอดครับคุณโจณัฐวุฒินี่โอ้โหพูดแบบ เป็นฮีโร่เลยนะจริงๆเขาก็เป็นคนที่มี วุฒิภาวะผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็การพูดจาเขานอบน้อมถ่อมตนนะซึ่งมันเป็นสไตล์ของแต่ละคนนะครับอย่างตะวันฉายเนี่ย ตอนสัมภาษณ์คนก็มองสองบทบาทสองแง่มุมว่าผมลูกผู้ชายพอแล้วก็ พูดภาษากาย ดูแล้วจะเตะๆหยิ่งๆแต่ว่ามันเป็นบุคลิกของแต่ละคนตะวันฉายอนาคตอีกสักห้าปีสิบปีเนี่ยเมื่อได้มีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยแล้วก็เอ่อ เรื่องของภูมิต้านทานนะฮะใน ปัญหาต่างๆเนี่ยเขาอาจจะสัมภาษณ์ซอฟต์ลงแล้วก็ดูเท่เหมือนกับที่โจณัฐวุฒิได้ทำไว้นะครับ สิ่งสำคัญเนี่ยหลิงหลี่หมิงบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้นะครับคะแนนเทโจณัฐวุฒิแต่ก็ไม่ได้ว่าตะวันฉายนะฮะเพราะว่าตะวันฉายก็ทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเพียงแต่ว่ามวยเนี่ยมันสูสีสูสีแล้วก็มันสองคนยนตามช่องครับ นะฮะบางคนก็มอง ตะวันฉายอย่างหลี่หมิงเนี่ยมองว่าตะวันฉายชนะนะครับ นะฮะคนแต่คนมองว่าโจเนี่ยเขามีอาวุธเยอะหลากหลายกว่าตะวันฉายเนี่ยมีแข้งซ้ายอย่างเดียวแล้วเตะวืดในยกสามยกสี่ยกห้าเพราะว่า ตามีปัญหาโดนโดนยายตบบ้าหรือโดนหมัดเข้าไปตาปิดมองไม่เห็นเข้าโรงพยาบาล นะ นี่คือเบื้องหลัง นะก็ โจณัฐวุฒิ The Star is Born นะครับเดี๋ยวติดตาม rematch ครั้งที่สามรับรองได้มันหยดแน่นอนวันนี้ขอขอบคุณช่อง leeming Show นะครับขอบคุณครับปูนปูนชัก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 สวัสดีครับพี่
Sorry ass D J.